เขาตอบปัญหาตอบคำถามน้องอูฐ <laughs> เขาบอกว่าเขาบอกว่าน้องอูฐ น้องอูฐไม่รู้วิธีการน้องอูฐไม่รู้วิธีการอะไรนะอะไรนะอะไรนะวิธีการปราบมิจฉาชีพของป้า ป้าเนี่ยจะปราบมิจฉาชีพเนี่ยป้าใช้วิธีการปราบโดยใช้กฎหมายปราบอ๋อ อ๋อป้าเขาไม่ได้มาแฉหน้าช่องถ้าแฉหน้าช่องเดี๋ยวป้าจะโดนกฎหมายเล่นงานป้าก็เลยบอกว่าป้าก็เลยอาศัยอาศัยทางด้านของกฎหมายในการจัดการเขาว่าอย่างนี้นะคะทีนี้ป้าอูฐเขาก็บอกว่าเขาไปเห็นรูปของอ่าผีทะเล เออนี่ห้านาทีห้าสิบเรื่องเขาไปเห็นรูปของผีทะเล ซึ่งผีทะเลเนี่ยไม่ตรงปก คือป้าอูฐเพิ่งเห็นเหรอ <laughs> สีก็เลยบอกว่าป้าอูฐเห็นช้าไปหรือเปล่าอืมป้าอูฐบอกว่ามีคนส่งมาให้ป้าอูฐหลังบ้านเออไม่ใช่ป้าอูฐสิไม่ใช่ป้าอูฐโทษทีมีคนส่งมาให้ป้าปอยหลังบ้าน อ่าบ้างก็เป็นรูป เฟซบุ๊ก บ้างรูปอะไรนะตีนตีนแตกบ้าง เขาก็ป้าอูฐเอ้ยป้าป้าปอยบอกว่าอุ้ยงงป้าปอยบอกว่าอ่าคนที่ส่งให้ป้าปอยเนี่ยก็คือคนที่เคยเจอกับอ่าผีทะเลน้องผีทะเลอืมไปเจอน้องผีทะเลก็เลยยอมส่งรูปส่งคลิปมาให้กับทางป้าปอย เออป้าป้าปอยก็เพิ่งเห็นหรือว่าภาพมันไม่ตรงปกอ่ะป้าปอยแกก็เลยเคืองว่าผีทะเลเนี่ยไปใช้แอปไหนในการไลฟ์สด <laughs> สีเห็นนานแล้วก็บอกแล้วไงเห็นนานแล้วป้าปอยป้าปอยเห็นรูปนั้นยังเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังป้าปอยเห็นรูปนั้นยังถามป้าปอยก่อนเราต้องสำรวจดูว่าป้าปอยอ่ะภาพไม่ได้นะป้าปอย <laughs> เอาคนใกล้ชิดแต่ป้าปอยก็ป้าปอยได้มาจากคนใกล้ชิดพอป้าปอยบอกว่าคนใกล้ชิดคนนั้นน่ะบอกว่ากลัวป้าป้าปอยจะแฉเขาก็เลยส่งข้อมูลให้ทางป้าปอยเขาว่าอย่างนี้นะเป็นข้อมูลก็คือภาพที่เห็นก็คืออ้าวเอาผีทะเลไม่ได้หน้าใสเหมือนในไลฟ์นี่ว่าสีเห็นนานแล้วนะสีเห็นนานแล้วสีก็ตกใจเหมือนกันสีก็เคยตกใจเหมือนกันว่าแอปในการไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยสีเห็นมาหมดแล้วอืมก็ก็ก็น้องเขาก็ไม่ได้ขาวอย่างที่พูดนะค่ะเปิ้ลก็ไม่ได้ขาวหรอกอืมตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆน้อยๆตัวน้อยๆอืมตัวเล็กๆน้อยๆนั่นนะคะแล้วก็ป้าป้าป้าปอยมีรูปนั้นหรือยังรูปที่ว่ามีสาวคนนึงใส่ชุดนาคีอ่ะ <laughs> นาคีมีหรือยังชุดนางนาคีมีหรือยังที่เดินตามตูดช้างอ่ะเห็นยัง เออป้าปอยต้องไปตามให้ครบจะต้องมีให้ครบนางนาคีอ่ะใส่ชุดไทยนางนาคีอ่ะใส่ชะดงชะดาเดินก็ตัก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  อ่ะคนเพื่อนก็เห็นกันเยอะอยู่เออเขาเห็นกันเยอะแล้วตัวนี้นะคนเราอ่ะคนเราน่ะเวลาเวลามาแรกๆไม่อยากให้คนเราบางทีเวลาทำสวยมาแล้วเขาก็อยากให้คนเห็นสวยไงเออเขาก็อยากให้คนเห็นสวยไงแต่ว่าอ่าวันนั้นที่ใส่ชุดไทยชุดไทยชุดสีเขียวๆน่ะอันนั้นน่ะเขียวเลยนะเขียวทั้งชุดเขียวทั้งคน เขียวทั้งคนเอาป้าปอยป้าปอยมีอันนี้หรือยังอ่ะ <laughs> เออเขามีคนรู้จักเขามีคนเห็นตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยชุดไทยสีเขียวเอาชุดไทยสีเขียวมีชุดนาคีอะชุดนาคีที่เดินแบบ เดินเก๊ๆกังๆเดินเก๊ๆกังๆอ่ะสมัยเข้าวงการแรกๆก็เดินเก๊ๆกังๆ ตอนถ้าอย่างนี้จะไม่มีแอปไม่มีฟิลเลอร์ไงไอ้ฟิลเตอร์ไม่มีแอปไม่มีฟิลเตอร์อันนั้นของแท้แต่เวลาที่เราเห็นกันแถว หน้าช่องเนี่ยมันมีฟิลเตอร์เออมันมีฟิลเตอร์ไงเวลามันมีฟิลเตอร์เดี๋ยวนี้โอ้โหเวลาขายของขายของเวลามันมีฟิลเตอร์แล้วหรือหรือไฟไฟที่ช่วยได้นะทุกคนชุดไลฟ์ <laughs> ไปข้างล่างจะส่งให้ดูไอ้ส่งให้ดูแล้วนี่ใช่ไหมส่งให้ดูแล้วนี่ที่ว่าต้องดูท่าเดินนะว่าท่าเดินแบบท่าเดินน่ารักอะต๊อกเต็กต๊อกเต็กต๊อกเต็กตัวเล็กเขาตัวเล็กไงเขาเป็นคนเขาเป็นคนตัวเล็กอืมเป็นตัวเล็กอ๋อแล้วก็เห็นเห็นหลายรอบแล้วเห็นฟันอันนี้หน่อยฟันเขาแบบอันนี้หน่อยอืมลืมจัดฟัน ฟันเขาจะเป็นฟันอันเนี้ยฟันนุกฟันอย่างเงี้ย เออนั่นน่ะบุษบาตากลมจูผมยาวอะนะผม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 เพิ่นสั้นผมเพิ่นสั้นผมเพิ่นสั้น <laughs> ตัวช่วยพึ่งได้ <laughs> อันนี้ไปบอกใบให้เขาไงเขาบอกว่าน้องอูฐน้องอูฐไม่เคยรู้ใช่ไหมน้องอูฐน้องอูฐบอกว่าอูฐเห็นนานแล้วของพวกอูฐก็เก็บไปหมดแล้วเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเก็บเก็บอืมพยานแค่นี้มันไม่ได้หรอกใจเย็นๆอุ้ยแต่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 ว่าไปไม่ได้นะป้าปอยแกเหมือนบอกว่าแกเหมือนแบบเขาทำงานกับเจ้าหน้าที่นะป้าปอยแกบอกแกทำงานกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ช่วยแกข้อมูลที่ได้บางส่วนแกก็มาจากเจ้าหน้าที่อ่ะเชื่อเชื่อเชื่อแกหน่อยแกบอกแกมาจากเจ้าหน้าที่งานนี้แกก็อยากเห็นผีทะเล <laughs> แกตั้งชื่อใคร
นะน้องอูดน้องอูดเธอนี่นะเธอมายั่วฉันเธอบอกว่ามีหรือยังรูปนาคีน้อยสีเขียวฉันไม่มีอ่ะฉันมีแต่รูปนั่งทำกับข้าวนั่งแหกนะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกรูปพันสันฐานมีแล้วนะมันชัดเจนในรูปล่าสุดด้วยนะเออที่มันหลอกไอ้นายฮีนายฮีเออมีเยอะแยะเลยแล้วมันที่ไปนั่งกินอาหารน่ะมีนะรูปเมื่อสองเดือนที่แล้วเองของเธอมันรูปเก่าอย่ะเธอก็ใส่ระยกรรมไปถึงไหนละแล้วเธอมัวแต่ไปฟ้องลงเตียงนั่นแหละถ้าเธอมีเงินทำไมเธอไม่ลั่นฟ้องตรงยะเธอรอชมฉันนะแล้วที่เธอบอกว่าอีสานอะไรลงโพสอ๋อไอ้พวกเฮียไงไอ้พวกเดรัจฉานแก๊งไอ้แงะไอ้สั้นเนี่ยมันไล่ฟ้องฉันกับพระไงเออตั้งสี่ตัวอีชนีก็เป็นจำเลยฉันแล้วตอนนี้ที่เคยไล่ฟ้องว่าฉันฟ้องเท็จเบิกความเท็จอีแงะก็ไล่ฟ้องอีลมพัดลมเพอีเมียต่างด้าวก็ไล่ฟ้องฉันว่าฟ้องเท็จเบิกความเท็จเหมือนกันนะเออเดี๋ยวนี้แปดยี่สิบเก้าคอยดูนะยะนะจะเตะฟาดให้มันแล้วฉันจะฟ้องกลับนะเออจะเท็จที่ไหนเออฉันเล่นลูกพี่มันแล้วมันทำความผิดแล้วมันไม่ออกหมายสั่งไม่ฟ้องฉันเล่นหนึ่งห้าเจ็ดไปแล้วโจรในเครื่องแบบเธอไม่รู้หรอจ้าเธอนี่ตกข่าวนะยายอูดแล้วฝากบอกด้วย อ่าแอดมินเธอมาว่าฉันมาช่องนี้ไม่กลัวลูกพี่หรอฉันไม่มีลูกพี่จ้ะนะฉันไม่มีสังกัดจ้ะฉันเป็นยูทูบอิสระทำงานกับให้ตำรวจทำงานปราบอ่า มิจฉาชีพนะไม่เคยเห็นแล้วฉันไม่เคยไปเลียสโปกลุงซาวเลยนะลุงซาวทำผิดกฎหมายฉันร้องเรียนฉันไม่จำเป็นต้องเลียใครนะฉันเป็นกัลยาณมิตรฉันบอกให้เลยแล้วเธอก็เห็นอยู่ฉันไม่ได้ไปอวยใครฉันไม่ไปด่าใครถ้าใครไม่ด่าฉันก่อนนะแล้วตอนนี้ฉันก็ประกาศกร้าวแล้วฉันไม่ได้อยู่กลุ่มไหนอะนะ เอฟ ซี ใครจะมามาฟังความจริงช่องฉันก็มาแล้วไม่มีใครมาบงการชีวิตฉันได้เพราะชีวิตเป็นของฉันนะใครด่าฉันฉันด่ากลับใครไม่ทำผิดใครไม่เลวฉันไม่แฉฉันไม่นั่นอยู่แล้วนะเธอนี่ดูเหมือนจะฉลาดนะบางทีความคิดของเธอก็ไปเชื่อพวกอีสานพวกเฮียที่มันนั่งเอาคอนเทนต์นะเออคนช่องฉันนะไม่มีคอนเทนต์จ้ะนะศึกษาให้ดีเธอบอก เอฟ ซี เธอด้วยนะตอนนี้ช่องฉันนะทุกฝ่ายที่เขาอยากมาเธอไม่รู้หรอกเขาไม่แอบฟังข้างหลังบ้านฉันนะเออมาจากฝั่งนู้นก็มีเพราะว่าฉันไม่เคยไปนั่งด่าเอาคอนเทนต์ฉันไม่เคยไปอวยใครนะเธอก็เห็นอยู่แต่อีผีทะเลมันละลานฉันก่อนไงมันแสดงง่ามด่าไงไม่รู้หรอกูตายแล้วเธอนี่เชยนะอย่าน้องอูดแล้วฉันการที่ฉันเข้าไปพิมพ์หาเธอไปฉันได้ยินไปฉันฟังก็เธอพูดเองไม่ใช่เหรอใครมีถามอะไรถามฉันนะฉันเข้าไปถ้าเธอด่าฉันฉันก็สวนแต่นี่แอดมินเธอพวกเธอไม่ได้ด่าฉันฉันมีสิทธิ์เข้านี่พวกเธอจะมาช่องฉันก็ได้แต่อย่ามาด่ามันพวกแก๊งอีเดรัจฉานอีสานที่มีประเด็นกับฉันเธอนี่มันตกข่าวหรือเปล่าจะน้องอูดอีพวกเฮียนี่ที่มีประเด็นกับฉันหมดเงินครึ่งล้านแล้วจ้ะเจ้าอีอื่นต้มใบมะขามนะกลั่นแกล้งพระเจ้าเธอไม่เหรอฉันนี่แหละเป็นผู้ช่วยพระแล้วก็ เอฟ ซี สายบุญของฉันตอนนี้ เอฟ ซี สายบุญของฉันก็นี่แหละค่ะอืมก็ทำงานกันหลังบ้านนะแล้วไอ้แงะนะไอ้แงะสนเจิ้นเธอไม่รู้หรอว่ามันไล่ฟ้องเป็นหัวหน้าผู้นำกลั่นแกล้งพระกลั่นแกล้งร้องเรียนสายบุญทั้งหลายกลั่นแกล้งใส่ความใส่ร้ายทุกวันนี้ยังไม่เลิกใส่แกล้งใส่ความใส่ร้ายฉันและอีแก้วห่างเอออีเพื่อนเธอน่ะนะอีพวกนี้ตลกตอแหลใส่ความฉันไงนั่งโหยน้ำเหลืองไหลย้อยนะ แก้วห่างน้ำหมากนี่กระจายตลกตอแหลฉันด่าหมดแหละใครมากระฉันฉันบอกเลยสิ่งไหนที่ถูกต้องฉันบอกแล้วฉันเป็นยูทูบเบอร์อิสระฉันไม่ได้มามาเกาะช่องไหนหรือว่าฝ่ายไหนหาแดกฉันก็เป็นยูทูบเบอร์ของฉันสวยๆอาหารของฉันเนี่ย เอฟ ซี เขาเลยหมดตาสว่างเลยจ้ะว่าฉันไม่ได้หาแดกฉันไม่ได้อวยใครนะจ๊ะฉันพูดความจริงที่ฉันเห็นแล้วฉันเห็นอะไรมันไม่จริงฉันร้องเรียนอยู่แล้วจ้ะไม่ต้องห่วงแต่ฉันไม่ได้เหมือนสันดานไอ้แง่ที่ไล่กลั่นแกล้งคนนู้นคนนี้มันคนละอย่างนะจ๊ะเออฉันไม่ได้มานั่งเกาะกระแสหรือว่านั่งอวยใครหรือเนรคุณใครนะจ๊ะส่วนมากนะพวกที่มาใส่ร้ายฉันก่อนเธอเรียนรู้จักไอ้แง่น้อยไปนะเธอรอดูฝีมือฉันนะสิบสามมีนาเนี่ยมันลำบากนะจ๊ะมันรอลงอาญามันใส่ร้ายมันไล่ฟ้องพันเออหาว่าฟ้องที่แจ้งความที่บอกว่าพวกเธอดิเซอร์ซ่าไม่รู้เรื่องนะจ๊ะหัดเข้ามาช่องฉันนี่มาฟังเออมากดติดตามช่องฉันเนี่ยมาฟังแล้วจะรู้อีกไม่นานหรอกฉันจะปิดจ็อบให้หมดพวกยูทูบเบอร์สายเนรคุณสายหลอกลวงสายกระล่อนทั้งสองฝั่งเลยจ้ะนะจ๊ะฉันไม่เคยกลัวเลยว่าจะมีศัตรูใครนะจ๊ะนะยายน้องอูด จะมาบอกว่าจะมีหรือยังจะไม่ต้องมาอวดหรอกฉันก็มีเด็กกับเธอเหมือนกันนะนอกจากว่าเธอจะแลกกันไหมล่ะฉันฟ้องตรงนะอุ้ยเธอเนี่ยว่ารวยนี่กระจอกนี่โอ้โหนะเออมันจะไปฟ้องลงเตรียมลงเตรียมอีกคดีนึงอีกคลิปนึงเข้าใจไหมมันตั้งสามคดีสามคลิปสามหมายนี่ร่างฟ้องตรงจ้ะเพื่อที่จะทันที่มันร่างฟ้องอ่าที่อื่นไงเธอรอชมแล้วกันว่าเวลามาไต่สวนมูลฟ้องนี่จะใส่ไอ้โม่งหรือว่าถุงก๊อบแก๊ปมานะคะจะตัดลงตัดเล็บหรือว่าจะใส่อะไรนะฟิลเตอร์ฟิลเลอร์ไม่ไม่รู้หรอกมันมาบุกมาบุกจะได้คดีเพิ่มเนี่ยมาข่มขู่ศาลเนี่ยเออเธอได้ตกข่าวนะเออเธอไม่รู้หรอว่าอีผีทะเลเนี่ยมันไปเอาตามหาไอ้ไอ้โลนเหลืองที่โดนมีเรื่องมีราวก็มาหาไอ้โลนไหนก็ไม่รู้เออไม่รู้ว่าใครนะอย่าสะดุ้งนะจะจะทะเลาะกับกูก็ได้นะเออไอ้พวกเหี้ยทั้งหลายนะกูกลัวซะที่ไหนกูคันปากกูอยากจะแฉเต็มแก่ละนะอีน้องอูดนะมาตามช่องฉันดีๆเดี๋ยวจะฟาดคนให้ดูพวกเหี้ยทั้งหลายนะนะของแท้จ้ะเจ๊ปอยของแท้ค่ะแล้วก็สวยกับมันแน่นอนว่าเจ๊ปอยเป็นนางงามเก่าค่ะเป็นคุณนายเก่าด้วยเป็นนางงามที่มีสายสะพายและมีรูปขายมีหลักฐานชื่อจริงนามสกุลจริงนะโดยไม่ได้ใส่ศัลยกรรมจ้ะนะอยู่ซุปเปอร์ที่จริงที่สุดก็อีเจ๊ปอยนะคะตอนนี้นะคะอืมใครก็ตามอยากฉลาดมาฟังช่องเจ๊ปอยนะจ๊ะอืมทั่วไทยเลยค่ะนะโอเคนะใครไม่พอใจก็